อันนี้ต้นไผ่ยักษ์น่านนะคะ ซึ่งอายุครบสองปีห้าเดือนนะคะ แม่ไผ่จะทำการตัดสางต้นเก่าออกนะคะ เพื่อให้เขาแบบ แตกหน่อ ได้เยอะขึ้น เราจะเอา ลำเก่าออกนะคะ ลำเก่าจะมีสอง สองต้นนะคะเราจะเอาออกนะคะ เป็นการสางกอให้เขาเพื่อให้ลำที่เกิดใหม่เนี่ยเขาจะขยายตัวได้เยอะขึ้นนะคะ ก็จะได้กินอาหารได้เยอะขึ้น ลำเก่าจะเอาออกนะคะ โอเคค่ะ ใช้เลื่อยแบบแบตเตอรี่นะคะ ก็ง่ายดีค่ะ แม่ไผ่ ซื้ออันเล็กเหมาะมือ เพราะว่าเคยซื้ออันใหญ่แล้วใช้ลำบากมากเลยค่ะ อันเล็กจะดีกว่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็สามารถเอาลำเขาไปใช้ได้ค่ะ เพราะเขาอายุสองปีครึ่งก็ถือว่าแก่พอใช้ได้ แต่จริงๆแล้วมันจะต้องอายุสามปีขึ้นจะดีกว่านะคะ แต่แม่ไผ่สางก็คิดว่ายังเอาลำเขาไปใช้ได้ค่ะ นี่ก็คือลำไผ่ยักษ์น่านนะคะ หรือยักษ์ปักกิ่ง มันมีหลายชื่อค่ะ เขาเรียกว่าไผ่ร้อยชื่อก็ได้ คล้ายกิมซุงเลยค่ะ คือหลายชื่อเหลือเกินนะคะ เนี่ย ลำเขาใหญ่มากนะคะ พัฒนาการแบบ เร็วเลยค่ะ น่าจะ ตอนนั้นเคยวัดครั้งหนึ่งเลยนะคะ น่าจะประมาณสิบเซนน่ะ เส้นรอบนะคะ เนี่ยลำเนี้ยค่ะ แม่ไผ่ขยายให้ดูนะคะ เนี่ยลำจริงๆเขาก็ประมาณเนี้ยค่ะ เพราะแม่ไผ่ถ่ายอยู่ไกลนิดนึงเนี่ยค่ะ ประมาณสิบเซนได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วไงแม่ไผ่ก็จะอัพให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆของพัฒนาการของไผ่ ยักษ์น่านนะคะ หน่อเขากินอร่อยนะคะ แต่แม่ไผ่จะยังเน้นใช้ลำเขาอยู่นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ